สวัสดีครับ FC พี่ไม้รถขุดมังกรทรัพย์เจริญนะฮะ เชิญเที่ยว น้ำตกครับน้ำตกเว้ยสวยงามจริงๆเลย เอา น้ำตกครับน้ำตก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  เฮ้ยยะ ยะ เอาสวัสดี FC พี่ไม้รถขุดเด้อ เป็นอย่างไรกันบ้างเนาะมือนี้นี่เอา เมื่อวานทำทางขึ้นบ่อ ก็เป็นที่น่าพอใจครับ พอขึ้นได้ฮะพอใช้งานได้ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆวันนี้ เช้าวันที่ 9 ครับมกราคม 2564 ฮะ เอา ยาวไปครับเพื่อนๆวันนี้ หน้างานอยู่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะฮะที่เข้ามาชมนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ไลค์ของท่านแชร์ของท่านคือกำลังแรงใจของเรานะฮะอ่ะ ว่ากันไปเด้อเพื่อน ดู แบตก็จะหมดครับผมเอา เดี๋ยวให้ดูพี่รถพี่โอ๊ตครับ เสียโอ๊ตเสียโอ๊ตหน้ายาวฮะดูที่แกจะ ช่วงท่าลีลาแกจะขึ้นบ่อเป็นยังไงนะเอา เดี๋ยวจะพาพี่ๆน้องๆเพื่อนๆชมกันนะครับ หน้ายาวซิ่งฮะ <laughs> น้ำก็เยอะจังเลย เอาเพื่อนๆอยู่ทางไหน อำเภอไหนจังหวัดไหนก็คอมเมนต์มาบ้างนะฮะ คอมเมนต์กันได้ครับคอมเมนต์กันได้ครับไม่มีข้อห้ามฮะ เอา จัดหนักจัดเต็มครับ ไม่ถึงกับเต็มกล่องแต่ก็ พอสวยงามฮะ เยอะน้ำตก เอา ไป โอ้เดี๋ยว อย่าดูลีลาแกด้วยเพื่อนๆ เป็นยังไงบ้างครับ โอ้โอ้โอ้ ไหวไหมไหวไหม 6BB 145ครับ พลัง Isuzu ฮะ 6BB 145 แรงครับผม ไปแล้วฮะไปแล้ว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 อ่ะ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆเป็นจังไหนบ้างเนาะ เอา เรามาแต่งสระกันต่อ พอดีผมไม่ได้ยืนรถ ให้เป็นแนวฮะผมคร่าวๆเอาฮะแล้วก็ใช้วิธีการ ค่อยๆเกาฮะ เป็นชั้นๆไปครับเพื่อนๆ เอาท่านใดมี ความเห็นแนะนำก็บอกมาได้เด้อ <laughs> แต่งสระแต่งสระ โอ้ แข็งมากเลยเพื่อนๆ ต้องค่อยๆกินครับค่อยๆกินค่อยๆสวิงเอาแนวฮะ เดี๋ยวผมว่าผมต้องตั้งลำรถใหม่แล้วแหละ ขยับให้มันชิดขอบบ่อกว่านี้นะฮะ ตอนนี้รู้สึกว่าฝืนเอวเกินไปแล้ว เอ้า เดี๋ยว ตั้งลำใหม่ดีกว่าเพื่อนๆ สงสารรถฮะ ว่ากันไป คลิปไม่มีสาระเด้อคลิปนี้ เป็นยังไงบ้างครับวันนี้หน้างานเป็นยังไงบ้างครับพี่ๆน้องๆ จวดหรือไม่จวดฮะวันนี้ คอมเมนต์มาบอกมากล่าวมาแจ้งได้นะครับผม เสียงดังหน่อยเด้อเพื่อนๆรถเก่าแล้ว เก่าแล้วเก่าแล้ว โซ่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพื่อนๆ โซ่เก่าข้างฮะเก่าข้างใหม่ข้าง ก็ไม่เป็นไรฮะพอใช้ได้นะฮะ พยายามตั้งลำรถให้เสมอให้ ตรงนะฮะขุดสระง่ายฮะแต่งง่าย ท่านใดที่เพิ่งหัดขุดสระก็ใจเย็นๆนะฮะไม่ต้องใจร้อนครับ ค่อยๆทำค่อยๆแต่งฮะ นี่ผมตั้งลำรถเอียงด้วยนี่ เอ้ารถดำไปไหนหมดโน่นี่ยังไม่มาเลย นี่ครับ ดินแข็งๆเราต้องทำอย่างเงี้ย เอา ขอบในครับ แท็กขอบในฮะเนี่ยฮะ ตรงนี้ครับ ขอบใน พยายาม ให้มัน ตรงฮะ ใช้ แท็กเป็นเกณฑ์ครับ เอา ลองแต่งดูหน่อยฮะ จะได้เขาได้เรา <laughs> เอา อุ้ยลืมยกกล้อง ประมาณนี้ครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยว รอรถดำกันก่อนฮะ ก็ เดี๋ยวลากันไปก่อนแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เอา ลากันไปแล้วเพื่อนๆ สวัสดีครับ